มา คลาสนี้ก็แบบเป็นคลาสที่แบบเงียบๆดีนะพี่ว่าก็ดีพี่จ๋าเขามีคำศัพท์ให้หลายคำเลยในอย่าง obey อย่างเงี้ยแปลว่าอะไร obey obey ไม่มีฮะ อยู่คลาสนี้ใช่ใช่ เออช่วงนี้เด็กสอบ midterm อ่ะมายัง ขอเช็คหน่อยว่าสัญญาณเข้ายังเอ่ยดูในเฟซ obey อ่ะ obey ใครจำได้บ้างจากอาทิตย์ที่แล้วแปลว่าอะไรนะโม English มาแล้วนี่ มาแล้วมาแล้ว วันนี้เราอาจจะตามเร็วหน่อย เราเน้นการตามเร็วเลย <laughs> อ้าวนี่ไลฟ์แล้วนะ obey แปลว่าอะไรอ่ะ เด็กๆ T obey
เชื่อฟัง
โอ้สุดยอด พีพีปังปอนดีมากนะคะอ่ะวันนี้พี่ไลฟ์พี่จะคุยเรื่องนี้ค่ะ นะคะ เดี๋ยวในขณะที่ไลฟ์นะคะ ใครที่ยังไม่เข้าระบบนะคะ เดี๋ยวพวกพี่จะดำเนินการโทรตามนะคะ ฉะนั้นนะคะ ก็คือรู้ตัวก็เข้ามาค่ะทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ รู้สึกจะมีคนใหม่ มีมาเรื่อยๆนะคะ ออมสินเชอแตมเนาะโอเค through ค่ะ วันนี้เราจะคุยกันถึงคำว่า through ค่ะทุกคน ใครได้บ้างว่า through แปลว่าอะไร
Through แปลว่าผ่านครับ
through แปลว่าอะไร
Through แปลว่าผ่าน
สุดยอด through ว่าผ่านค่ะ แล้วคำนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ
Thought ใช่ไหมครับ
ใครได้บ้าง อ่านว่าอะไร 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 อ่ะ เราถามแจกันดีกว่า
Thought
แจกันดีไหมแจกัน แจกันเปิดไมค์นิดนึงแจกัน แจกัน
ค่ะ
อ่ะคำนี้ได้ไหมแจกัน
ค่ะ
ได้บอกได้ไม่ได้บอกไม่ได้ไม่เป็นไร ทุกคนสบายสบายอะไรนะ
ตอสหรือเปล่าคะ ตอสหรือเปล่าคะ
อ่านว่าคำนี้อ่านว่า
ตอส
though ค่ะทุกคน
เออ
คือซึ่ง อันเนี้ยเราเคยสอนไปแล้ว ถ้าเราเห็นกับคำนี้เราจะชัดเจนขึ้น มันคืออะไรอ่ะ มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าอะไร คุ้นมะ ใครคุ้นมากยกมือขึ้น ใครคุ้นมากรีบเปิดไมค์แล้วตอบมาว่า อันนี้อ่านว่า although โอ้
ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่า
สุดยอด แจกันต้องรู้ว่าสิ่งสิ่งนี้มันคือสิ่งเดียวกัน มันคือ though กับมันคือ although นะคะ ได้ไหมคะ อ่ะ มันคือถึงแม้ว่าดีมากค่ะ นะคะ อ่ะ นี่นะคะ อันนี้บอกว่าทะลุผ่าน นะคะ และ ขออีกหนึ่งค่ะ ที่เมื่อกี้แจกันตอบขึ้นมานั่นคือคำว่าคิด คิดที่เขียนคล้ายๆอย่างนี้คือคำว่าอะไรนะคิดอะคิดอะ อ่ะใครได้เปิดไมค์เชอแตมอ่ะได้ไหม หรือนโม English ก็ได้นโม English มาถึงขนาดนี้นโมต้องได้แล้วอ่ะนโม English ว่าไง พีพีปังปอนก็ได้อ่ะขอคำว่าคิดค่ะ คิดค่ะ
Think.
Thought Think กับ thought thought
Think thought เอ อ thought สะกดยังไงลูก thought T T เงียบเลย T H O U แล้ว
GH
O U ปกติเราไม่ได้สอนสะกดเนาะเราสอนให้กากบาท <laughs> O U G H อะไร T ได้ป่ะ T H O U G H T thought นะคะ
T.
ตัวนี้แปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่าอะไรคะ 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 แปลว่ามันเป็นญาติอะไรกับคำว่า think อ่ะ
คิด
มันแปลว่าอะไร
verb ที่สองครับครู
แปลว่าคิด
โอ้ดีมาก มันเป็นช่องที่สองโอ้มันแปลว่าคิดเหมือนกัน อันเนี้ยเป็นช่องหนึ่งปัจจุบัน think เป็น verb ช่องหนึ่งอันเนี้ยเป็น verb ช่องสองและสามารถเป็นนามแปลว่าความคิดได้ด้วย โอเคไหมคะ
ครับ
นี่คือตัวที่น้องตอบมาเมื่อกี้นะคะ think thought thought จะเป็นอย่างนี้นะคะ โอเคนะคะ ทีนี้พี่ขอลบกระดานนิดหนึ่งนะ โดยพี่จะไปโฟกัสที่ด้านบนนะคะอ่ะลบนะคะ อันนี้ think thought อันนี้ผ่านนะคะ นี่คือ verb ช่องที่สองเป็นอดีตนะคะ เป็นอดีตที่เปลี่ยนรูปไปนะคะอ่ะลบนะคะ ลบ ทีนี้เรามาดูคำว่า through กับ though กันบ้าง ตัวที่ออกข้อสอบบ่อยคือ though ค่ะทุกคน มันแปลว่าถึงแม้ว่า เราแต่งประโยคให้พี่หน่อยซิถึงแม้ว่ามันจะมีสามสหายของมันคือ though although และ even though โอเคไหมคะ though although even though ค่ะ แปลว่าถึงแม้ว่าอะถึงแม้ว่าอะไรดี ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่า เร็วเร็ว
อืม
ถึงแม้ว่าอ่ะสมมติพี่ยกตัวอย่างนะ although he is rich อ่ะ though he is rich เอาไงดี แม้ว่าเขาจะทำไม
เขา
เราจะรวย
จะ
แม้ว่าเขาจะรวยยังไงดีคะอ่ะ
แม้ว่าเขาจะรวยเขาก็ยังรื้อถังขยะกิน
สิ่งที่ตามมาต้อง แม้ว่าเขาจะรวยเขาจะอะไรนะ it
เขายังรื้อถังขยะกินเหมือนคนจรจัด
เขายังรื้อถังขยะ เอาอย่างนั้นเลยนะเขายังเก็บเขายังคุ้ยของในถังขยะกินนะไม่เอาได้ป่ะมันพี่รับไม่ได้อ่ะเฮ้ยแต่ถูกต้องนะ แต่ไอเดียมาดีนะ เป็น although มันต้องอารมณ์แบบขัดแย้งอ่ะลูก แต่พี่ขอความคิดให้มันดูแบบอัปเกรดกว่านี้นิดนึงอ่ะ
อืม
แปลว่าเขาจะรวยเขาทำไมคะเขาใช้รถยังไงดีคะ
อืม
แม้ว่าเขาจะรวยเขาใช้รถคัน คันยังไงดีอ้าวเติม
อืม
ให้เลือกคันใหญ่หรือคันเล็กอ่ะแม้ว่าเขาจะรวยเขาใช้รถคัน
คันเล็กมั้ง
โอ้คันเล็กแม้ว่าเขาจะรวยเขายังใช้รถเก่าๆมันต้องขัดแย้ง
คันใหญ่ดีครับครูคันใหญ่ คันใหญ่ครับให้สมกับฐานะคนรวย
อ่ะ <laughs> เออนี่ไงมันแม้ว่าไงแม้ว่าเขาจะรวยเขาก็ยังใช้รถคันเก่า
เล็ก
เออใช่ไหมอ่ะโอเคไหมคะ ก็เป็น he อะไรคะ
He was drive with a small old car.
โอ้ก็ได้อ่ะ he drive อะไรคะ an old car อย่างเงี้ยได้นะคะผ่านไหมคะ แม้ว่าเขาจะรวยเขาก็ยังขับรถคันเก่าอยู่เลยเน้นนะคะมันจะสื่อถึงลักษณะของความขัดแย้งและเวลาเราใส่
ผ่านครับ
though แล้วเราใส่ although แล้วเราใส่ even though แล้วเราจะไม่ but อีกเราไม่ but นะคะจำนะคะว่าเราไม่ but นะคะตัวนี้ออกข้อสอบประจำว่าใส่ though although even though แล้วไม่ but นะคะอ่ะจดเลยทุกคน
ครับ
ค่ะ อะตอม อะตอมออกไปแล้วไงที่บอกอะ จำได้ปะ อะตอมออกไปแล้วเออ โอเคนะคะ และต่อมานะคะ through ค่ะ through คือทะลุผ่านนะ ทะลุผ่านเนี่ยคือยังไงถ้าเราบอกว่าเราอะ walk through นะอ่ะ เราเดินผ่านตลาดแสดงว่าเดินเข้าไปในตลาดแล้ว walk through the market โอเคไหมคะนี่คือลักษณะของคำว่า through คือลักษณะแบบทะลุผ่านนะคะอ่ะดูซ้ำอีกทีหนึ่งนะตัวนี้มันจะสะกดคล้ายๆกันนะคะระหว่างคำว่า through นะคะกับคำว่าตัวนี้ออกบ่อยมากอ่านว่า อะไรนะคะ ตังๆมายังตังๆ โอมคะอ่านว่าไงคะตัวนี้ ตัวที่สองค่ะขอตัวที่สองอ่านให้พี่ฟังนิดนึงค่ะ
Through ครับ
เฮ้ยเอาใหม่ อ่านใหม่โอมอันนี้อ่านว่า
อ่านว่า through ที่แปลว่าทะลุ
อันนี้อ่านว่า through อันนี้อ่านว่า
through เหรอครับ
though ดีมากเอออันนี้ through อันนี้ though นะคะจำไว้ให้แม่นมั่นโดยเฉพาะอันที่สองออกข้อสอบเยอะเพราะมันเป็นคำเชื่อมบอกความขัดแย้งโอเคผ่านไหมคะทุกคนเดี๋ยวพี่มีอะไรบอกต่ออีกนิดนึงอ่ะเดี๋ยวพี่จบไลฟ์ไปแค่นี้ก่อนตอนนี้พี่กำลังติดตามน้องๆที่ยังไม่เข้าคลาสอย่างขมักเขม้นมากนะคะ ใครรู้ตัวแล้วใครเห็นไลฟ์แล้วยังไม่ได้เข้าคลาสนะคะ ช่วยค่ะ รีบค่ะ รีบนะคะ กดมาเลยตอนนี้นะคะ เข้าซูมมาในตอนนี้เลยนะคะ ทุกคนวันนี้พี่รีบตามเร็วนิดนึงนะ เพราะว่าพี่จะปรับระบบนิดนึง คือจะรีบตามน้องๆตั้งแต่ต้นคลาสเลยนะคะ ปกติเราจะรอแบบ 20 นาทีแล้วเราค่อยตาม แต่ตอนนี้ไม่ค่ะ เราจะรีบตามตั้งแต่หัววันหัวเขาเรียกว่ารีบตามตั้งแต่ต้นเวลาเลยอะทุกคนประมาณนี้นะคะอ่ะ ก็เดี๋ยวจบไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็มีไลฟ์อีกรอบหนึ่งเนาะ ก็ เดี๋ยวพี่คุยกับน้องๆในคลาสต่อว่าเรามีอะไรเด็ดๆจะมาคุยกันต่อนะคะอ่ะพี่ปิดไลฟ์เลยนะ มีใครจะสอบอะไรบอกนะคะ ใครมีวันเกิดไหมวันเกิด
คนก็ต้องมีวันเกิด
วันเกิดอ่ะเกิดวันไหนสามารถมารับของขวัญได้นะไม่จะพูดว่าของรางวัลก็ไม่ใช่ โอเค อ่ะ